สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้หนุงบี้ฟรีสไตล์สิมาแกะ มังคุด แกะก็แกะแบบใดเนาะแกะกินลางคนแกะบ่เป็นเดะพี่น้องบีเฮ็ดไปทั่วหมุนคือห้ำนี่เบิ่ง <laughs> บานที่นี่พี่น้องหนุงบี้ฟรีสไตล์มีเคล็ดลับเด้บัดวิธีการแกะจั่งใดแกะให้ถูกวิธีแล้วก็ผู้ที่แกะบ่เป็นก็สิได้แกะเป็นเนาะค่ะเนาะ ฝากแชร์แหน่เด้อ วิธีการจั่งซี้เด้อนี่ วิธีการ หัวเพีย อันนิ้วโป้งมือดันบีบบีบกดจั่งซี้ปึ๊บเราก็ง้างออกมา เนาะค่ะเนาะเราก็สิได้กินแบบดีเลยจั่งซี้ น่ะเห็นบ่ พี่น้องมันก็ออกมาดีกว่าเราสิมาแกะจั่งซี้เนาะลางคนแกะบ่เป็นเดะพี่น้องปอกกินก็บ่เป็นก็เลยเหลือโตนผู้เพิ่นบ่รู้ก็มีเดะผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นก็มีบัดพี่น้อง ก็เลยว่ามาแนะนำเนาะ วิธีการแกะดีๆ เทคนิคหนุงบี้ฟรีสไตล์เองเด้อนี่ อยากแชร์ บอกความรู้ให้ผู้เพิ่นแกะกินบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะแกะแบบใดมันงาม ฝากแชร์แหน่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อๆกันไปเด้อวิธีการ เราแกะจั่งใดได้กินมังคุดแบบแซ่บ สวัสดีจ้า